เอามาดู เนี่ยช่างเครื่องเสียงเขาถอดสายไฟนะ เราจะต่ออย่างเงี้ยเราต้องต่อหลังมิเตอร์นะครับอย่าไปต่อดักก่อนมิเตอร์นะ <laughs> เดี๋ยวโดน เอาดูโอ้ ดูสิเขาพันอย่างงี้อ่าอันนี้คือปลอดไฟละไม่มีไฟนะครับถอดออกมาแล้วไฟอยู่ในที่มิเตอร์เมื่อกี้นะ อ่าดูดิ อ๋อ พันอ่าตัดดีๆตัดดีๆ อ่านี่เด็กฝึกงานของเรานะครับ อ่าตอนตอนนี้ผมก็เตรียมตัวถีบนะครับเตรียมตัวมีอะไรเกิดขึ้นผมถีบถีบไปตรงนู้นเดี๋ยวดูระยะถีบนะครับเราต้องดูก่อนนะครับ ถ้าถีบไปนู้นอาจจะโดนสายนะครับโดนเสาไฟเดี๋ยวผมก็จะ ถีบที่ขาเก้าอี้ให้ขาเก้าอี้ล้มนะครับขาเก้าอี้ล้มตัวเขาก็จะลงมาตรงนี้นี่นี่ นี่ผมคิดไว้แล้วนะคิดไว้แล้ว ล้มมาตรงนี้ก็เป็นพื้นดินนะก็ไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่นะครับถ้าถีบไปทางนู้นเดี๋ยวจะ โดนเสาไฟโดนอะไรอันตรายนะครับ อ่าเตรียมตัวเลยนี่ถุงมือแบบนี้ถามว่าป้องกัน <laughs> อะไรได้บ้างไหมครับเนี่ย
ก็พอได้อยู่
พอได้อยู่เนาะกันมีดบาดนะครับ
ตรงนี้บ้าง
<laughs> ไม่ได้กันไฟกันมีดบาดเออ อ่าถุงมือไฟฟ้ามันต้องอีกอย่างหนึ่งนะครับ
อันนี้เท่าเท่าที่หาหาได้ครับ
โทษที โอ้ อ่ะ ดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆนี่
นี่ครับการพันสาย
บอกแล้วอย่าไปซื้อเครื่องเสียง
การพันสายอย่างนี้ครับการพันสายอย่างนี้แบบนี้ครับ
อ๋อพันอย่างนี้เอาดู
ครับพันแบบนี้ครับแล้วเราก็จะเอาออกนะครับ
อ่า เวลาเอาออกมันจะได้ออกยากๆหน่อย
เอาอย่างยาก
เออ เอาละ
นี่ครับจบ
อ่า
จบกระบวนการ
มีเงินอย่าไปซื้อเครื่องเสียงมา <laughs> ออกงานนะครับไม่เอา
เหนื่อย
นะ
การใส่การใส่
เหนื่อยเหนื่อยเห็นไหม
การใส่ยังไงใส่ใส่ตัว
ใส่คืนเอาใส่คืน
ใส่คืน
รถไถหนึ่งก็อย่าไปซื้อเหนื่อย
เหนื่อยครับ
มาเห็นบางคนอายุหกสิบแล้วก็เพิ่งไปออกรถไถโอ้ยมาขับรับจ้างผมว่าโอ้ยน้องพี่น้องเอ้ย หมูเจ้า เอา เออถ้านาเยอะๆพอซื้ออยู่เอาไปไถนาตัวเองด้วย อ่านี่คืออันนี้ทำไมต้องใส่สายฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้มีไฟหรือไม่มีไฟเนี่ย ฝั่ง
ใส่ใส่ฝั่งข้างในก่อน
อ๋อแล้ว
มันจะใส่ง่ายกว่ากัน
แล้วเราเราจะรู้ได้ไงฝั่งไหนมีไฟไม่มีไฟ
จะดูตัวสีนะครับน่าจะมีไฟ
สีขาวน่าจะมีไฟหรือเปล่าวะยังไงเนี่ย อันนี้ก็ไม่รู้นะครับเขาก็เสียบเสียบไปเอาระระวังระมัดระวังนะครับจับให้โดนตรงฉนวนมันนะครับ นี่ครับงอเข้าไปคืนครับ จวดเอาให้ดีครับผมเดี๋ยวไฟเดินไม่ดี อ่าแล้วก็ขันน็อต ไขควงก็ไขควงกันไฟนะครับ ไขควงนี่กันไฟไหม
การครับ
อ่าต้องกันอยู่แล้วอย่าไปจับตรงเหล็กมันแล้วกันจับให้โดนด้ามมันนะ ทุกคนอ่าใส่ให้ดีเสร็จแล้วก็ฝาครอบนะครับฝาครอบ เนี่ยครอบให้เหมือนเดิมนะครับ มีน็อต โอเค อ่าได้ทั้งความรู้และเสียงหัวเราะ